สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการแนะนำเพลงอนิเมะก็เราอยู่กับหมวดเพลงจากซีรีส์ เฟท นะครับครั้งนี้ก็จะมากันกับเพลง อี ดี โดยผมขอย้อนกลับไปที่ Fate Zero กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าก็จะเป็นในส่วนของทางซีซั่นแรกนะครับกับเพลง อี ดี ที่มีชื่อว่า Memoria โดยคุณเอรุอาวิซึ่งเพลงนี้นะครับเป็นเพลงปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะของเพลงมันก็จะไม่ได้มีความเร็วมากนะครับเพลงเนี่ยก็จะเน้นไปที่ Impact ในส่วนของด้านอารมณ์เป็นหลักและเพลง Memoria นะครับก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างเน้นใช้พลังเสียงร้องพอสมควรซึ่งตัวของคุณเอรุอาวิก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเพลง Memoria แล้วก็ขอฝาก Fate Zero กันไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เหมาะกับ Fate ที่เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากที่จะดูหรือว่าตามซีรีส์ Fate ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมครั้งต่อไปผมจะมาแนะนำเพลงอนิเมะเพลงอะไรจากซีรีส์ Fate เรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ